ชอบบ้านสวยๆ คือไม่ชอบให้มีสายไฟอะไรที่มันแบบเกะกะแบบรำคาญสายตาอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็ติดตั้งเรียบร้อยดีค่ะ คือเราได้ปรึกษาเขาแล้วว่าบ้านเราทรงบ้านเป็นยังไง แล้วเขาได้มีการแนะนำว่ากล้องแต่ละจุดควรอยู่บริเวณไหน เราได้รับบริการที่ทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ ก็เลยเลือกบริษัทนี้ค่ะ ลองติดต่อแบบแอดมินบริษัทไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบเกือบเกือบตี 2ก็มีคนตอบค่ะ ไว้ใจได้ค่ะสำหรับ baifern เลือก AITS ค่ะ ซึ่งเวลาของเราอะค่อนข้างที่จะมีจำกัด พอมาติดตั้งปุ๊บช่างมาแค่ 2 คนเอง แต่ว่ากลับติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในระยะเวลาแบบไม่นานนะคะ แล้วก็งานก็เรียบร้อยด้วย ชอบบ้านสวยๆ คือไม่ชอบให้มีสายไฟอะไรที่มันแบบเกะกะแบบรำคาญสายตาอะไรอย่างเงี้ย พี่เขาก็ติดตั้งเรียบร้อยดีค่ะที่สำคัญคืออันเก่าที่เคยติดกับรู้สึกว่าเทคโนโลยีอ่ะมันใช้งานง่ายสะดวกสบายกว่ารุ่นเก่ามากๆเลยตั้งแต่ติดตั้งกล้องวงจรปิดกับบริษัท AITS นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ติดตั้งไป ติดแบบโดมทั้งหมด 3 จุดค่ะ ก็คือ 1 จุดอยู่บริเวณหน้าบ้าน นอกจากความปลอดภัยของเราแล้วก็ยังเป็นความปลอดภัยของเพื่อนบ้านด้วยเพราะมันคือทางแยก จุดที่ 2 อยู่บริเวณในบ้านค่ะ เอาไว้ดูเพื่อนปาร์ตี้ว่าแบบกลับกันยังอะไรอย่างเงี้ยใครทำอะไรเสียหายหรือเปล่า จะได้แบบไปปรับเงินถูก จุดที่ 3 ก็อยู่บริเวณในด้านในครัวค่ะ ปาร์ตี้ด้วยค่ะ แต่ส่วนใหญ่จะนอนนอนก่อนเพื่อนเลยค่ะ แต่ว่าก็จะตื่นเช้ามาแล้วก็มา playback ดูแบบว่าเมื่อคืนใครทำอะไรแก้วแตกหรือว่าใครทำอะไรเสียหายหรือเปล่าอย่างเงี้ยดีมากๆเลยค่ะ บางทีเพื่อนอะเมา บางทีแบบตกเก้าอี้หรืออย่างที่ baifern เลือกบริษัท AITS เนี่ยคือเราได้ปรึกษาเขาแล้วว่าบ้านเราทรงบ้านเป็นยังไง แล้วเขาได้มีการแนะนำว่ากล้องแต่ละจุดควรอยู่บริเวณไหน แต่ละจุดควรส่องไปบริเวณไหน เพื่อความปลอดภัยมองได้ทั่วถึงในบริเวณบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบริษัทเนี้ยจริงๆอ่ะมีแบบบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแบบฮอตไลน์สายตรง เราได้รับบริการที่ทั่วถึงแล้วก็รวดเร็วด้วยค่ะ ก็เลยเลือกบริษัทนี้ค่ะ ก็อาจจะโทรวันนี้แล้วแบบมาพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เท่าที่ปรึกษาบางทีเขาสอนเราแล้วแหละ วิธีการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราลืม บางทีไลน์ไปก็คือตอบมาทันที สะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วแล้วก็บางทีเราอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมการ playback ทำยังไง บางทีเราลืมติดต่อผ่านแอดมินนะคะ ผ่านไลน์ของบริษัทไปก็ตอบมาค่อนข้างที่จะเร็วก็happy ค่ะเรื่องเนี้ยบางทีคือแบบเรากดอะไรผิดพลาดไปจากการ login กล้องทั้ง 3-4 ตัวในบ้านเนี่ยมันก็หายไปหมดเลยทำยังไงดีจะต้องดูอ่ะเพราะว่ายังไม่กลับบ้านอยากดูว่าแบบว่าโอเค มีใครมาถึงบ้านหรือยังลองติดต่อแบบแอดมินบริษัทไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบเกือบเกือบตี 2ก็มีคนตอบค่ะ ได้รับการบริการแบบที่ทั่วถึงตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับคนที่อยากจะติดตั้งกล้องวงจรปิดนะคะ เข้าใจว่ามันมีหลากหลายเจ้ามากให้เราเลือก ส่วนตัว baifern อะเลือก AITS เพราะว่าค้นหาข้อมูลมาส่วนตัวเองด้วย แล้วก็มีแต่คนที่มีชื่อเสียงเขาแบบใช้บริการที่นี่อะไรเงี้ย อย่าลืมว่าเวลาที่เราจะเลือกติดตั้งกล้องวงจรปิดอะนอกจากจะหาผู้เชี่ยวชาญ คนที่มีความชำนาญแล้ว ต้องหาบริษัทที่ไว้ใจได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าไฟล์ต้องมีความเป็นส่วนตัวนิดนึงอะอยากให้เชื่อถือบริษัทที่ไว้ใจได้ค่ะสำหรับ baifern เลือก AITS ค่ะ